ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันที่เจ็ดมิถุนายน ซึ่งตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดปีมะโรงและก็ตรงกับวันศุกร์ ดวงรายวันสำหรับวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาพูดมาจามาคุยกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในแต่ละวันนั้นการดูดวงนั้น ก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล โบราณท่านก็กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรืออาคารบ้านช่อง นั้นเราก็ต้องดูฤกษ์ดูชัยกันก่อนว่าเป็นอย่างไรบางท่านนั้นออกไปในเวลาที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่าน ท่านจะทำอะไรก็จะเกิดมรรคเกิดผลดีอีกต่างหาก แต่ทว่าถ้าหากว่าท่านใดออกจากบ้านในเวลาที่ไม่ดีก็จะเป็นอัปมงคลก็ถือว่าวันนั้นท่านจะทำอะไรก็จะติดติดขัดขัดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นท่านจะออกจากบ้านก็ให้ท่านทำตามดังต่อไปนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านท่านก็ก้าวเท้าขวาออกจากประตูบ้านก่อนแล้วก็ตามด้วยเท้าซ้ายก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำงานส่วนตัวก็จะเป็นงานที่ดีจะเป็นสิริมงคลงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะเป็นผลสำเร็จและจะมีความเจริญรุ่งเรืองงานทุกชิ้นทุกอย่างออกมาก็จะเป็นที่พึงพอใจสำหรับคนทั่วไปในเรื่องของการเงินในวันนี้ในเรื่องการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ว่าท่านอยากได้อะไรท่านก็จะได้ในช่วงนี้ในด้านของโชคลาภโชคลาภในช่วงนี้ก็พอมีบ้างถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคก็จะพอได้ในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักในช่วงของวันนี้ก็ถือว่าเอาอกเอาใจดีจะทำอะไรก็อยู่เคียงข้างท่านอยู่เสมอสำหรับสีที่เป็นมงคลท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั้นถ้าหากว่าท่านจะสวมเสื้อผ้าก็ให้มีสีขาวติดไว้บ้างจะเป็นสีที่ดีจะเป็นสิริมงคลทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านก็ให้ท่านก้าวเท้าซ้าย ออกจากประตูบ้านก่อนแล้วก็ตามด้วยเท้าขวา ก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้การงานอาจจะมีการสะดุดอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่อันนี้ให้ท่าน ค่อยๆทำหรือว่าค่อยๆทำใจเย็นๆงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จลงได้ในเรื่องของการเงินในวันนี้ท่านจะมีรายรับในช่วงตอนบ่ายๆหรือตอนเย็นๆอาจจะมีรายรับเข้ามาหาท่าน ในเรื่องโชคลาภก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นักในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านยับยั้งไว้บ้างจะทำอะไรเกี่ยวกับโชคลาภช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีสำหรับคนรักในวันนี้คนรักก็จะโอเคดีจะเอาอกเอาใจจะทำอะไรก็อยู่ เคียงข้างท่านอยู่เสมอเป็นที่ปรึกษาได้ สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ท่านจะสวมเสื้อผ้าหรือว่าจะใส่เสื้อก็ให้มีสีเหลืองติดเอาไว้บ้างจะเป็นสิริมงคล จะเป็นสีที่มีอำนาจและวาสนาในตัวของท่านสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านก็ให้ท่านก้าวด้วยเท้าซ้าย ออกจากประตูบ้านก่อนแล้วก็ติดตามมาด้วยเท้าขวา จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่าน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานในวันนี้ก็จะมีผลสำเร็จดีงานเล็กงานใหญ่ท่านท่านก็จะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นงานที่เจริญรุ่งเรืองหยิบจับอะไรก็มีความสดใสทั้งนั้นในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินท่านไม่บกพร่องท่านมีใช้มีจ่ายอยู่เสมอในเรื่องโชคลาภก็พอมีบ้างเป็นลาภเล็กๆน้อยๆหรือได้ลาภมาจากทางไกลอาจจะพอมีบ้างในช่วงนี้สำหรับคนรักอันนี้ต้องคอยระวังในเรื่องการพูดการจาอาจจะพูดจาอะไรผิดหูนิดๆหน่อยๆก็จะมีการแง่งอนก็ขอให้ท่านจะพูดจะจาอะไรให้ระมัดระวังให้ดีในเรื่องสี ที่เป็นมงคลในวันนี้ท่านจะสวมเสื้อผ้าก็ให้มีสีน้ำตาลติดไว้บ้าง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านในวันนี้ให้ท่าน ก้าวด้วยเท้าขวาออกจากประตูบ้านก่อน แล้วติดตามด้วยเท้าซ้ายก็จะเป็นสิริมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานของท่านก็จะราบรื่นดีงานทุกสิ่งทุกอย่างจะมีให้ท่านทำทั้งวันรู้สึกว่าท่านก็จะเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องการงานการเงินในวันนี้ให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมท่านในช่วงนี้ให้ท่านทำใจไว้ได้เลยอาจจะมีคนมาขอยืมขอยืมท่านอย่างแน่นอน ในเรื่องโชคลาภอันนี้ท่านอาจจะได้โชคได้ลาภจากมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของคนรักในวันนี้ท่านจะเจอคนรักที่แง่งอนจู้จี้พูดจาก็เราต้องระมัดระวังไม่งั้นเขาคอยจับผิดเราอยู่เขาจะแง่งอนแสนงอนอยู่เสมอต้องคอยเปราะเอาใจกัน สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะสวมใส่เสื้อผ้าให้มีสีครีมติดไว้บ้าง จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับตัวท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้าน ในตอนเช้าก็ให้ท่านก้าวด้วยเท้าขวาออกจากประตูบ้านก่อน แล้วก็ติดตามด้วยเท้าซ้ายจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องการงานในวันนี้งานของท่านนั้นจะมีงานจุกจิกเรียกว่าเป็นงานละเอียดอ่อนถ้าหากว่าทำแล้วก็ต้องพิจารณาให้ดี ต้องใช้ความพิถีพิถันมิเช่นนั้นงานของท่านจะอาจจะพลาดพลั้งได้งานทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นผลสำเร็จได้ถ้าหากว่าท่านระมัดระวังในเรื่องของการเงินในวันนี้เงินของท่านนั้นจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องโชคลาภอันนี้ก็ถือว่ายังพอมีบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นลาภก้อนเล็กยังไม่ใหญ่เท่าไรก็ถือว่าพอได้ ในเรื่องของคนรักในวันนี้ก็จะอยู่ดีเขาก็จะเคียงคู่เคียงข้างเราเป็นที่ปรึกษาหารือเราได้เราจะทำอะไรเขาก็ให้ความเห็นและก็ปรึกษาหารือกันสำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ท่านจะ แต่งตัวหรือว่าไปไหนก็ใส่เสื้อผ้าให้มีสีแดงติดไว้บ้าง จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านตอนเช้า ให้ท่านก้าวด้วยเท้าขวาออกจากประตูก่อนแล้วติดตามด้วยเท้าซ้าย จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่านในวันนี้ในเรื่องของการงาน งานวันนี้จะมีสะดุดอยู่บ้างอาจจะถ้าหากว่าท่านใช้ลูกน้องหรืออะไรอาจจะลูกน้องทำไม่ได้ดังใจที่ท่านท่านก็ต้องคอยควบคุมให้ดีในเรื่องของการเงินในวันนี้ การเงินของท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่าน หลายช่องทางในวันนี้ก็ถือว่า ในเรื่องการเงินนั้น ตัดไปได้เลยว่าท่านจะไม่เดือดร้อนสำหรับในวันนี้จะมีจ่ายมีใช้อยู่เสมอ สำหรับในเรื่องโชคลาภในวันนี้โชคลาภของท่านก็พอมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นัก ในเรื่องของคนรักในวันนี้อาจจะจู้จี้กับเรา เราพูดอะไรก็คอยจะขัดขวางจะทำอะไรก็คอยจะขวางหูขวางตาอาจจะต้องหลบลี้หรือว่าหลีกเลี่ยงกันไปก่อนในช่วงนี้ก็ถือว่าความรักยังมีการละหองละแหงกันในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะสวมใส่เสื้อผ้าให้มีสีชมพูติดไว้บ้างจะเป็นสิริมงคลกับตัวของท่าน ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านตอนเช้าให้ท่านก้าวขาขวาออกจากประตูบ้านก่อนแล้วติดตามมาด้วยเท้าซ้าย ก็จะเป็นสิริมงคลแก่ท่านในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานของท่านวันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน รวมถึงงานเก่าที่ท่านยังทำอยู่วันนี้รู้สึกว่าท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยเพราะงานบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเป็นงานที่ต้องเร่งรีบทำให้เสร็จในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าการเงินอาจจะมีคนสำหรับเรียกว่าคนใกล้เคียงญาติพี่น้องอาจจะมาขอหยิบขอยืมเงินท่านนะในวันนี้ให้ท่านเตรียมเงินไว้ ก็จะเป็นการดีในเรื่องโชคลาภอาจจะมีบ้างอาจจะได้มาจากความขวัญหรือ ได้มาจากเลขใกล้ตัวของท่านเช่นอายุหรือว่าทะเบียนบ้านอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของคนรักในวันนี้ คนรักของท่านก็จะดีทำอะไรก็จะเอาอกเอาใจจะเป็นที่ปรึกษาหารือได้ดีในวันนี้ สำหรับท่านจะสวมเสื้อผ้าไปเหนือไปใต้ในวันนี้ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำเงินสีน้ำเงินนี่จะเป็นสีที่ดีถ้าหากว่าท่านสวมเสื้อผ้าให้มีสีน้ำเงินติดไว้บ้างจะเป็นสิริมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านตอนเช้า ให้ท่านก้าวด้วยเท้าขวา ออกจากประตูบ้านก่อนแล้วก็ตามด้วยเท้าซ้าย นั่นแหละจะเป็นสิริมงคลที่ดีแก่ท่าน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานในวันนี้ก็จัดว่างานของท่านมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือว่างานใหญ่ก็จะมีคนคอยให้กำลังใจรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยสนับสนุนท่านในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการเงินก็ถือว่าจะมีใช้จ่ายอยู่เสมอในช่วงของตอนเช้าๆแต่พอถึงตอนเย็นท่านจะมีรายรับเข้ามาเหมือนเดิมในเรื่องโชคลาภอันนี้ก็ถือว่ายังพอมีบ้าง ในเรื่องโชคลาภก็ มีบ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ ในเรื่องของคนรักในวันนี้อาจจะเจอคนที่แสนงอนจู้จี้เอาแต่ใจตัวเองจะพูดจะจาอะไรก็ คอยจะมีปากมีเถียงกับเราในช่วงนี้ก็ขอให้เราใจเย็นๆไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเองสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นในวันนี้ท่านจะสวมใส่เสื้อผ้าหรือว่าจะไปทางเหนือทางใต้ ให้มีสีน้ำตาลติดไว้บ้างจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์เป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนาในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้ติดตามรับฟังดวงประจำวันสำหรับวันนี้จนครบเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ